แต่ว่ามาแล้วเนี่ยมัน ผมจึงว่ามันได้ยิ่งกว่าได้ คนอื่นจะได้ไม่ได้ คนอื่นเขาจะคิดยังไง จะว่าเราโง่ หรือว่าจะว่าเราเป็นคนที่ อะไรยังไงก็แล้วแต่ อันนั้นมันเรื่องของเขา แต่ว่าเรื่องของเรานี่ ผมว่าเรานี่ แม้แต่ผมนี่เนี่ย เพราะว่าชีวิตอย่างนี้นี่ มันเป็นชีวิตจริงๆ ของความเป็นพระ ของการปฏิบัติ ในความรู้สึกของเรานะ จะเอาคนอื่นมาเป็นบรรทัดฐาน หรือว่าจะเอาเราไปเป็นบรรทัดฐานให้คนอื่นไม่ได้ พระสงฆ์ที่ท่านอยู่บ้าน ที่ท่านไม่ได้มาเดิน ท่านอาจจะดีกว่าเราก็ได้ ท่านอาจจะอยู่วัดธรรมดา ไม่ได้มาเดิน ไม่ได้มาขึ้นเขาเข้าป่า ท่านก็อาจจะภาวนา ประพฤติปฏิบัติของท่านดีกว่าเราก็มีนะครับ อันนี้เราก็อนุโมทนากับท่าน แล้วเรามาอย่างนี้ มันก็ดีของเราอ่ะ ผมว่าความรู้สึกที่เราได้เนี่ยมันมีคุณค่ามาก ระลึกนึกถึง องค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทุกข์กว่าเรานะครับ ทุกข์กว่าเรา ลำบากกว่าเรา อย่างพระโสณโกริวิสะ ที่ท่านเดินจงกรม เท้าท่านนี่มีขนขึ้น เดินจนเท้านี่เลือดเป็นทางแล้ว เลือดเป็นทางท่านก็เดิน เดินจนเลือดนี่ไหลนองพื้นจนพระที่มาเห็นท่านพูดท่านตกใจว่า ทำไมท่านเดินขนาดนี้ ความเพียรนะครับ บางคนนี่จึงเอาชีวิตนี่เป็นเลข เอาชีวิตฝึกฝนเพื่อทำ ถึงแม้ว่าจะทุกข์จะยากจะลำบาก สารพัดที่เรียนรู้ทดสอบตนเอง ฐานะของการบวชเป็นฐานะที่สูงสุดประเสริฐ ความงดงาม ที่ผมพูดเมื่อช่วงบ่ายว่า ธรรมชาติ เป็นเครื่องประดับ ความงดงามของโลก ธรรมชาตินี้ เราไม่ได้ไปสร้างนะครับ บางสิ่งบางอย่าง แต่มันงามมาก อย่างเมื่อผมไปตอนช่วงก่อนเข้าพรรษา ผมไปถ้ำที่ ท่าแขกไปที่เมืองลาว เดินลอดถ้ำเป็นกิโล มีอยู่ถ้ำหนึ่งประมาณ4 กิโล จนผมได้เขียนหนังสือ ไปบางที่เราจะเห็นความงดงาม ธรรมชาติ ป่าไม้ ขุนเขา ท้องทะเล เป็นเครื่องประดับโลก ชาวบ้าน เขามีเครื่องประดับเป็นเสื้อผ้า
สองบักห้าว่าซั่นโอ้ย
กระเป๋า สร้อยแหวน
มันอยู่ใน
อะไรที่มีค่าที่เข้ามาประดับ
อยู่ข้างนอกตีทาง
เขาก็ว่าสวยเขาก็ว่างาม
เนาะ
แต่ว่าเครื่องประดับเหล่านั้น
มันน้องงัวบ่
มันเป็นเครื่องประดับที่ไม่แน่นอน
อิมานิมะยัง ภันเต
แล้วไม่ได้เป็นสาระที่จะให้เกิดคุณเกิดค่า
ถวายเป็นช่วง
ประกอบด้วยความหลง
เพื่อความสะดวก
นำไปสู่ความยึดมั่น
เกิดคุณค่า อันนี้เป็นเรื่องที่เรามองข้ามไม่ได้ เพราะว่าสถานที่ตรงนั้น จะเป็นส่วนที่สำคัญให้เราเกิดความรู้สึก บาทแก่ๆอายุ70 ปีผมมองไปที่บ้านแล้วโอ้ สะท้อนใจความรู้สึกที่มันคิดในใจโอ้บางคนเนี่ย เขาไม่รวยนะ แต่ว่าสามารถที่จะให้ได้ สามารถที่จะมีความสุขกับสิ่งที่เขามีสิ่งที่เขาเป็นได้ อันนี้จึง
ปัญญาเครื่องรู้ สิ่งที่เราได้สร้างได้ทำ เป็นเครื่องประดับที่มีค่ายิ่งกว่านั้น ความงดงามในชีวิต ซึ่งความงามตรงนี้เนี่ยมันเป็นงามภายในและก็เป็นงามที่มีคุณค่า งามเบื้องต้นด้วยศีล ศีลนี่เป็นเครื่องประดับ ถ้าเราสำรวมระวัง ความงดงามก็จะเกิดขึ้นจะพูด
มีผลจริง มีคุณค่าจริง
จะพูดจะจา
เพราะเรากำลังตามรอยบาทก็คือตามรอยธรรม
กิริยา
ออกจากเรือนออกจากบ้าน ได้เข้ามาสู่เพศพรหมจรรย์ ตามรอยบาทด้วยการประพฤติด้วยการปฏิบัติ ตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระศาสดา มุ่งหวังแสวงหาคุณค่า สิ่งที่มีคุณค่ากว่าทรัพย์ภายนอก
แต่ภาษิตเขาว่าอย่างนั้น สวยแต่รูป งามภายนอก แต่ไม่ได้งามภายใน ไปมาความงามเหล่านั้นก็เสื่อมไป แต่ว่าถ้าเรางามกิริยาการขี้ไล่ก็งาม เวลาจะไปจะมาจะพูดจะจา งามด้วยศีล แล้วเป็นความงดงาม ที่ไม่ให้เป็นโทษ ไม่ให้เป็นทุกข์ไม่ให้เป็นภัยกับตนเองเป็นเบื้องต้น ท่านจึงบอกว่างามเบื้องต้นด้วยศีล งามในท่ามกลางด้วยสมาธิ ความ ตั้งมั่นความอดทนเนาะ ใครที่มีความอดทนนี่ ถือว่างามนะครับ เวลาเราไปอยู่ที่ไหนทำอะไร เวลามีอะไรที่มันเกิดขึ้น บางคนไม่มีความอดทนแค่เห็นหน้าก็ไม่น่ารักแล้ว ถ้าเป็นผู้หญิงก็ถ้ามีอะไรนิดๆหน่อยๆหน้างอ ให้รู้เลยว่าไม่งาม แต่ถ้าเรานิ่งสงบแม้แต่เป็นพระ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนี่ คนที่ไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ คือสติไม่สามารถที่จะควบคุมตนเอง จะเป็นคนที่ ใครอยู่ใกล้ก็จะร้อน แล้วก็เป็นคนที่ ถ้าพูดตรงๆนะครับ บางทีก็ น่าเบื่อ น่าเบื่อหน่าย ถ้ามีอะไรหน่อยก็หน้าตึงหน้า พูดออกมาก็ไม่ดี พูดออกมาก็ไม่เพราะ อารมณ์ร้อน แสดงกิริยาอาการที่ไม่เหมาะ คนที่ไม่มีความหนักแน่น ไม่มีความอดทน จึงกลายเป็นคนที่ มีความเร่าร้อน เวลาไปไหนมาไหน ใครก็ ไม่อยากให้ไปด้วย เวลาอยู่เวลาคบกับใครไปมาก็มีปัญหา พอด้วยที่ตนเองไม่รู้จักยับยั้งจิตใจของตนเอง ให้มีความหนักแน่น ให้มีความอดทน เวลาเกิดอะไรขึ้น ก็เลยกลายเป็นคนที่ น่าเบื่อหน่าย อันนี้ให้เรารู้ไว้เลยนะครับ หลายท่านบางทีแม้แต่พวกเราอยู่ด้วยกัน บางครั้งบางทีอะไรไม่ทันใจอะไรไม่พอใจก็ พูดออกมาในสิ่งที่ไม่ควรพูด แสดงอาการในสิ่งที่ไม่น่ารักภาษาโลก อันนี้ไม่ใช่เฉพาะผู้ที่ใหม่นะครับ ผู้เก่าเนี่ยยิ่งน่ารังเกียจ ถ้าเป็นผู้มีอายุพรรษา หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่รู้ ว่าอะไรควรไม่ควรไม่มีความอดทน ผู้ใหญ่ ก็จะกลายเป็นผู้ที่ไม่น่าเคารพ ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่นี่ต้องนิ่ง เวลามีอะไรเกิดขึ้นต้องอดทน ข่มใจ ข่มใจ อันนี้จะเป็นความงามนะครับ เป็นความงาม เวลาไปไหนมาไหนอยู่กับใคร เขาก็จะมีความสบายใจ จะให้ไปว่าคนโน้น จะให้ว่าคนนี้ หรือว่าอะไรที่มันทำให้คนอื่นต้อง กระทบ จิตใจให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีต่อเรา น้อย ไม่จำเป็น อันนี้จึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องวัดกันที่ใจ ความทุกข์ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นทุกอย่างเนี่ยมันวัดนะครับ วัดใจก็คือวัดธรรม ถ้าเราสามารถ อดทนได้ ข่มใจได้ นั่นนะแสดงว่า อานุภาพของธรรมเรามันสูง คน
ก็เพียงขอเป็นกำลังใจให้กับครูบาอาจารย์พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ
ที่สามารถที่จะ อยู่กับธรรม
ขอเราได้อดทน คิดว่าทุกอย่างคือการเรียนรู้ทุกอย่างคือการฝึกฝน เอาประโยชน์ในธรรม ในเส้นทางที่พวกเราจะเดินทางกันต่อไป ขอความเจริญงอกงามในพระธรรมวินัยในพระศาสนา จงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ
แต่ถ้าเราทุกข์มากก็ให้เรารู้เลยว่า ธรรมเราน้อย แต่ถ้าเราทุกข์น้อยแสดงว่าธรรมเรามันมาก ที่จะเอามาข่มใจที่จะเอามาเป็นเครื่องให้เราได้รู้ได้ละได้ปล่อยได้วางด้วยธรรมด้วยปัญญา อันนี้จะเป็นเครื่องวัดใจของเรานะครับ ถ้าเราอดทนได้หนักแน่นโดยเฉพาะเป็นผู้ใหญ่ เราก็จะกลายเป็นผู้ที่น่าเคารพ เป็นผู้ที่งาม แม้จะเป็นผู้น้อยก็กลายเป็นผู้ใหญ่ด้วยธรรม งามในที่สุดด้วยปัญญา เครื่องรู้ที่เราสามารถจะเอาไป